โอ้ย กระบะไม้ด้วย ลักกี้นะฮะ TX เนาะ นี่ครับพลัง185โม นี่ NPR 115นะครับคันนี้แต่ว่าวางเครื่อง 6VG โบอินเตอร์นะครับ นี่เป็นไง สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ อ้าวชุด6ล้อพ่วงครับผม เปิดคลิปด้วย6ล้อพ่วงบังรอนครับ มาวันนี้นะฮะ บังรอนมีลูกแล้ว วันนี้ลากลูกมาแล้ววันนี้
แม่ทำนี่เลยครับ
พี่รอนยาวกี่เมตรนะพี่
ฮะ
ยาวกี่เมตรนะพี่
6 เมตร
6 เมตรแม่กระบะแม่ยาวกี่เมตรนะพี่
4 เมตรครับ
4 เมตร แม่4ลูก6นี่ครับ ช่างบอล BT อู่ BT 10 ล้อซิ่ง
ตัดลูกนี้เลย
ตัดนี่เลย ใหม่ๆเลยครับ กี่วันแล้วพี่รอน
ฮะ
กี่วันแล้วพี่รอน
เพิ่งเสร็จเมื่อวาน
เมื่อวานเลย
เลย
ใหม่ๆเลย
เรือเพนาแก๊ปยังไม่เพนาแก๊ป
นี่มาประเดิมหรือว่ายังไงพี่เนี่ย
มีไปเดินเมื่อวานแล้ววิ่งขึ้นสาย
อ๋อเมื่อวานแล้ว นี่ครับ ตัวลูก แหมแม่กับลูกนี่เหมือนกันเลย ลูกแท้ นี่แม่นี่ก็รอเราเอาการ ลูกนี่ก็ ได้ทรงเลยนะ แม่ยางใหญ่ลูกยางใหญ่นะครับ เดี๋ยวถามพี่รอนดิ พี่รอนแกมีโดอีกนะโดลากพ่วงกับ รถใหญ่ลากพ่วงเนี่ยเป็นไง เดี๋ยวคุยเลยครับสำหรับ คนที่ใช้งานทั้งสองแบบทั้งรถเล็กรถใหญ่เนาะ
ไปแล้วกูยกอ่ะ ยกอ่ะ
พี่รอนรถเล็กรถใหญ่นี่อะไรลากพ่วงนี่เหมือนกันอะ
ฮะ ไม่รู้
เล็กกับ
เดี๋ยวก็ใหญ่ไหมใหญ่ดีกว่า
ใช่ นิ่งกว่า เพราะว่าพี่รอนแกมีนี่ไงโด210ไง น้ำหนักตัวเยอะนะครับแม่น้ำหนักตัวเยอะมันก็อารมณ์เหมือน น้ำหนักมันจะ balance กับตัวลูกประมาณนั้น ถึงแม้ว่าลูกเป็นลูกเล็กนะแต่ว่า ยังไงลูกก็น้ำหนักตัวก็มากนะครับ เวลาลูกมาเขย่าอะไรเงี้ย นะครับถ้าเกิดเป็นรถกลางอย่างพวกโดนะโด210มันก็ยังแบบมีอาการขย่อนขย่อนน่ะ ขับก็ยังค่อนข้างจะแบบเหนื่อยกว่ารถใหญ่ ไปดิแม่ พี่ต้า งานเฮียตึกครับผม วันนี้เฮียตึกมาประมาณ3พ่วงครับ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งของทีมงานเฮียตึก FF1J นึกว่ารถหมดแล้วเนี่ย พี่พีทปากไก่ก็มา รถใครเนี่ย เหลือแค่เกาะเดียวครับยังไม่ได้ลงวันนี้ที่วัดมีงานกฐินด้วย นี่ ส่งไปสวยแล้วครับกระบะเขา พี่รอนี่แกขับรถนิ่มนะ มองแกไม่ค่อยเค้นเท่าไหร่ มองแกขับนิ่มนี่แล้วก็ มองดูแล้วนี่แกดูแลรักษารถเก่งมากเลยครับ ดูริ้วรอยดูร่องรอยการใช้งานนะนี่คือรถใช้งานทุกวันทุกคน แต่ดูสภาพรถนะครับรอบคันนะ คือมองแกใช้รถเนี่ยระวังสุดๆไปเลย เนี่ยครับ ดูกระบงกระบะดิ กระบงกระบะนี่คือริ้วรอยแทบจะน้อยมากรถก็ประมาณปีกว่าแล้วเนี่ย เนี่ยดูแกขับคือแกขับแบบนิ่มๆเลย แกขับนิ่มมากเลย นี่แหละครับคนรักรถ เสียบลูกเสียบลูก คันนี้พี่รอนว่ามาอยู่กับเขาปีกว่าแล้วครับแต่ว่าดูสภาพรถรอบคันทุกคนโอ้โห อย่างว่านะเขาดูแลรถแบบดีมาก แล้วแกแบบขับนิ่มมาก นะ เนี่ย อันนี้คือร่องรอยก็อารมณ์เหมือนหินตกใส่นะเวลาเราแมคโครตักใส่ก็ปกติครับผมแต่ว่าเราดูแบบร่องรอยอื่นอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยท้ายเธอดูแล้วนี่ คือดูแล้วไม่ค่อยน่าจะได้รุนท้ายเท่าไหร่ <laughs> รถแรงด้วยแล้วก็ยางเยิงใหญ่ด้วย อุ้ยอ้าวไม่คลาย ล้อฟรีเลยครับ วันนี้ที่บ้านมากี่พ่วงไว้เนี่ย
สามเนี่ยชุดที่บ้านมาหมดเลย
อ๋อ3พ่วง หรือว่ากลับกันมาแล้วเนี่ย
โอ้ยไปติดลงโม่ตั้งโอ้โหเป็นชั่วโมง
เหรอ
โม่เยอะ
ลงโม่ไหนพี่
มิตรเจริญนะ
มิตรเจริญ FRR 210 เข่าท้ายฮีโน่8น็อต FTR 240 เพลาท้ายฮีโน่ น่าจะวิกเตอร์นะครับ ในเมื่อเรามาตอนที่ตลาดใกล้จะวายครับผมเขาก็จอดกันหลายคันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคันวันนี้มีรถใครบ้างนะครับ จริงๆก็มากันหลายคันแล้วก็กลับไปแหละวันนี้พี่สิทธิ์สวัสดีครับ มาเกือบตลาดวายแล้ว งานแต่งเราเสร็จ
ถ่ายรูปเลยใช่ไหม
โอ้ย กระบะไม้ด้วย โอ้โหทุกคน ลักกี้นะฮะ คันนี้เป็น 6HK 300 นะครับ ล็อกกี้กระบะไม้นะฮะโอ้โหอะไรเนี่ย ฝาขาวซะด้วย เสาหน้าเสาหลังเหล็กแผงข้างไม้รั้วไม้ อ้าวนี่ครับเผาท้าย ช่วงล่างใหญ่ ฝาท้ายเหล็ก กระบะไม้เนี่ย คัสซีรหัสอะไรเอ่ย นี่ครับ เขาถ่ายโดกันอยู่ นี่ หัวสีเนี่ยอารมณ์แบบ เดิมๆเลยครับยุค90เลย คัสซีอ๋อคัสซีเป็นรหัสเลขเป็นโค้ดเลขนะฮะ อ๋อนี่ข้างหน้าคัสซีหน้าปลายเรียวใช่ไหม เอ๊น่าจะพวกตระกูล อะไรเนี่ย อ่ะทุกคนช่วยส่องดิ เจ้าของไม่เจอด้วยครับว่าอันนี้ของรุ่นอะไรเนาะไม่เจอเจ้าของด้วยหม้อลมโปรเฟีย เครื่องปั๊มสายนะครับเป็นปั๊มใหญ่ด้วย ปั๊มเหลี่ยม คาซีนี่เหมือนข้างหน้าจะเป็นปลายเรียวเนี่ย เนี่ยครับกระบะไม้เนี่ยโอ้โหนี่ สุดยอด เท่ๆเลยครับกระบะไม้ นี่ล็อกกี้ล็อกกี้ เบรกแห้งซะด้วยคันนี้ เท้าท้ายของอะไรครับ
ปะ
เท้าท้ายของอะไรครับเท้าท้าย
มันเป็น10น็อตแห้งอ่ะ ของนอกอ่ะ
โอ้ หน้าหลังเลย
ครับผม
ของอีซูไหมครับ
อีซูครับตรงรุ่นเลย
โอ้โหนี่เป็นไง โอ้โห
อีซูนี่เป่าปั่นขาดเลยนะ
มันขาดเลย
เนี่ยครับใครบอกไม่ขาดเนี่ยรุ่นเนี้ยขาดนะ
ขาดเหรอ
ผมใส่หนึ่งวิเศษซับขาดเลย
เกียร์อะไรครับ
เจ12 รอบครึ่งอ่ะ
12 ครึ่งโอ้โห อีตัน เครื่องอะไรครับ
เครื่องเจ
เจ
ซับเอาเผาข้างคาดอะที่บ้านมีกองใครไม่เชื่อ
เหรอคันนี้ครับ โห โหได้การเลย
คันที่บ้านมันเป็นเยตันหมดคันหัวลาย6 ล้อเหมือนกันเนี่ย
อืม
เฟืองท้ายแตก3 ลูกอะ
สามลูก
ระเบิดดอกจอกระเบิดเฟืองเดหมูอะเฟืองจานอะกัดกันแบบฟันหลุดไปเลย
อ๋อตอนจมใช่ไหมครับ
ตอนจมกระชากโดด
โหพุทธคุณทำลายล้างได้การเลยนะ
มันไม่ดับอะ
อืม
สับปุ๊บมันก็โดดเลยโดดปุ๊บอันนี้ไปลงที่เฟืองท้าย
คันนี้อีซูไหมครับคันนี้
อีซู
อืม B
ทั้งหมด
อ๋อ B BG ไหมครับอันนี้
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่ 6BD
อ๋อ 6BD
6BD เครื่อง J อ่ะ
อ๋อ
6BD
อ๋อ JCM
JCM
อ๋อผมว่าพวกตระกูล J เลย JO อย่างเงี้ยอ๋อ
คือ
JCM อ๋อ
เครื่อง J
เกียร์เนี่ยโหเอาเรื่องเลยเฟืองท้ายเท่าไหร่ครับเฟืองท้าย
เครื่องท้าย739
739โอ้ แล้วเกียร์ตัวนี้มีไดไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อมีไดอ๋อ
มันชนรุ่นบ้านเราอ่ะชนรุ่นเกียร์210 204บ้านเรา
อ๋ออ๋อเกียร์
ได้มัน
อ๋อเกียร์ตรงรุ่น204บ้านเราเลย
ถ้าเกิดเป็นไดมันบางทีคนขับเราเปลี่ยนมือแล้วเป็นพ่วง
อืม อันนี้ก็ซีอะไรครับภาษี
ถ้า4 6 ล้อโดยตรงครับ
อ๋ออ๋อ 6BD 165เลยนี่
อันนี้ 165
ไม่ ไม่โบ
ไม่โบ
โอ้โห ทดได้การเลยเนี่ย แล้วแบบคือเล่นจนเฟืองท้ายนั่นได้ผมไม่ได้ธรรมดาเลย
คันมันไม่คันมันก็เครื่องโบนะ
โอ้
ส่วนมากจะเป็นเครื่องโบหมดมีคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ
นี่เครื่องโบ ยกลง เวลานั้นก็ยกลงไป
อืม
ใช้ให้มันไงนี่ก่อน
นี่ครับ
ยกลงทีเดียวเลยไม่ต้องปิด
นี่คันนี้หน้ายาวหน้ายาว อีซูมั้งคันนี้ น่าจะเป็นอีซู TX นี่เทอร์โบด้วย
ดูเครื่องได้ครับ มีปัญหาครับดูเครื่องได้เลย
คัน คันนี้เครื่องอะไรครับคันนี้
185เทอร์โบครับ
185โบ คันนี้อีซูใช่ไหม
ครับผม
TX เนาะ นี่ครับพลัง185โบ นี่ 6BG เครื่องส้ม
6BG เครื่องส้ม
เกียร์อะไรพี่
เกียร์ล็อก
เกียร์ล็อก
7 เกียร์เดินหน้าครับ
7เกียร์โอเคพี่ กี่รอบพี่
7 รอบ 2
7รอบ2 7เกียร์
739 7 รอบ 2 739
เอาเรื่องเอาเรื่องคันนี้7รอบ2เกียร์เดิมหรือว่าโมมาแล้วพี่
ครับ
เกียร์เดิมหรือว่าโมมาแล้วพี่
มูมาแล้ว
อ๋อโมมาแล้วนี่มีตุกติกเอาเรื่องเอาเรื่อง คือผมตอนหลังเพิ่งรู้ว่าเกียร์นี่มันสามารถโมได้เนาะ
ใช่ครับ
เห็นว่าดารีทำเยอะดารีเนี่ยทำเยอะเลย เนี่ยครับเพลาท้ายของอะไรพี่เพลาท้าย
ครับ
เพลาท้ายของอะไรพี่
ฟูโซ่
ฟูโซ่
ครับผม
นี่
ฟูโซ่ใหญ่
ยอดเลย เหรอ
ผมขายใหญ่
อืม เห็นไหมทนเลยของฟูโซ ถือว่าฮิตกันมากเลยครับ นี่ กระบะนี่ก็เดิมๆเลยพี่นะ
เดิมๆครับยังไม่ได้ต่อใหม่
สายนายาก็ประมาณนี้แหละครับกระบะเขา เอาเรื่องเอาเรื่องน้ำหนักตัวประมาณกี่ตันนะพี่
5 ตัน 2
คันละสอง
ครับผม
โอ้แสดงว่าก็ไม่หนักกว่าพวกขวดตัดมากเลยพี่นะ
ไม่หนักครับ
ไม่หนักมากคือมองดูเหมือนหนักแต่ว่ามันไม่
ถ้ามองดูทรงมันใหญ่ครับแต่มันรูปร่างแค่ว่ามันน้ำหนักแค่
หนักเลย ใช่
ลองชั่งดูแล้ว5 ตัน 200 โล
ไม่หนักมาก
ครับผม
หนักกว่า6 ล้อกลางนิดนึงเนาะ
เบากว่า
เบากว่าเหรอ
5 ตัน 2แล้วช่างอย่างพวกนี้ก็ 6 ตันกว่า
เอาเหรออ๋อ6 ตันกว่า
เท่ากัน
เบามากเลยนะพี่
ครับผม
เบามากเลยเนี่ยครับ นี่ อ่ะเจ้าของคันนี้เครื่องอะไรครับ 6VG ใช่ไหม
6GG 6 HE ครับ
6HE
กอโบ
เกาะโบสับไว้แรง
ครับผม
<laughs> แหมหมกจริงๆนี่ครับล็อกกี้ครับผม6 น็อตแต่ว่าใส่ยางขอบ19นะ พลัง HK นี่วางโดยนักกุ้งนะครับช่างกุ้งบางแพ เครื่องเกียร์นี่ก็จะแบบประมาณนี้เลย เตี้ยๆหน่อย นายาวครับผมสองคันนี้ คันนี้เป็น หัวเก่งอีสุ แต่ว่าเครื่อง Hino HO 7C Turbo ส่วนคันนี้เป็น Hino เครื่อง อีสุ เอาดิ เสียก๊อฟนี่ครับซีรีส์ครับผมซีรีส์
ไหนรถเรารถเข้าเราขึ้นไงลูก
สวัสดีพี่
สวัสดี
สวัสดีครับ มาไม่ทันตอน เทเสร็จแล้ว
มาเนี่ยพี่ยางระเบิดเลย ระเบิดเลยทุบมาเยอะจัดดำทิ้งไปที่ดอนสามเทศด้วย
ไหน อ้าว พีชีมาหนึ่งเส้น
ให้วัดดอนสามเทศไปครึ่งคัน
เหรอ
มาไม่ถึงวัด
โอ้โห ระเบิดรถหนักด้วย เครื่องดีครับ อย่างนี้หมกไม่มิดเลยงี้นะไม่ต้องหมกเลย เครื่องล้นมาสักครึ่งตัว สุดจัดคัสซี่อะไรพี่
ไอ115 APR
โอ้โหแล้วช่วงล่างพี่ใส่ของอะไรครับเนี่ย
ไอ195
แล้วก็ห้า พอท้ายก็แล้วก็ห้าใช่ไหมแล้วคันหน้าล่ะพี่
ใช่ครับ คันหน้าเป็นของ F
F อ๋อแต่ว่าใส่กระทะใหญ่
เดี๋ยววันที่15ทำลงวัดจอมปราสาทเดี๋ยวผมจัด
เอาเรื่องเลย เดี๋ยวก่อนขอตามพันเลยวันที่15เดือนนี้
เดือนนี้วันที่ 15วัดจอมปราสาทครับ
วัดไหน วัดจอมปราสาท อำเภออะไรพี่
กุหลาบ
อำเภอโพธาราม
โพธารามโอเค15นะครับงานบริจาคหินนะครับงานบุญ นี่ แล้วเกียร์อะไรพี่คันนี้
เกียร์ไอเกียร์ล็อกเล็ก
เกียร์ล็อกเล็ก สุดจริงคันนี้สุดจริง โห NPR 115นะครับคันนี้แต่ว่าวางเครื่อง 6VG โบอินเตอร์นะครับ นี่เป็นไงเครื่อง ล้นแบบโหดๆเลยบางคนก็ชอบทรงเครื่องล้นบางคนก็ไม่ชอบเนาะแต่ผมว่าผมชอบทรงนี้ผมชอบโชว์เครื่องหน่อย นี่ครับคันหน้า F เพลาท้ายก็ของ195โอ้โหนี่ครับทรงนี้ถึงไหนถึงกันลุยๆเลย รัดยางเบอร์825ขอบ20คันนี้ก็เครื่อง 6B โบนะครับ 6B เทอร์โบ ทีมงานพอพาน ล็อกกี้ล็อกกี้ คันนี้เสียงเครื่องเงียบกิ๊บเลยเว้ยเสียงเดินเบา 6B นะครับคันนี้ โอ้โห ล็อกกี้อีซู 6B คันนี้เสียงเครื่องโคตรเงียบเลยครับ มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเสียงเครื่องแทบจะไม่ได้ยินแต่เสียงพัดลมแอร์ครับผม นี่นะฮะ ชุดพี่วุฒิชุด พี่อะไรพี่วุฒิทีมงานพอพานนี่ ดำกันแล้ว มาไม่ทัน อ้าว โอ้โหเสียงเพลงก็กระหึ่มเต็มที่เลยครับ นี่ ล็อกกี้กระบะไม้นะฮะ FVM โอ้โห โคตรสวย ทีมงานแก้วชมพู ชุดนี้ครับทีมงานเจ้าภาพ เสียตูเด็กบ้านดอน FF1J ครับ ลากพ่วงด้วย เครื่องอะไร จีตันด้วยนะ เผาท้ายอีซูบ้างเนี่ยเผาท้ายเนี่ย
อย่าไปเล่น130เขาล่ะ ตายเขาอีกมึง
<laughs> หกล้อพ่วง ช่างเอนครปฐมแล้วก็ทำสีจากช่างเอมาเนี่ยดูทรงกันเนี่ย ทำไม สวัสดีครับ อ๋อ ล้อหลังลูกจม เสียเจ๋งโชว์วิเชียนก็มาครับผม อ๋อหลังเปียกนี่หว่าข้างหลัง โอ้โหเนี่ย หินคุกนะครับ นี่คันนี้ทุกคน คันนี้บอกเลยว่าโคตรเด็ดเลยทีแรก ตอนเทนะ ไอเราก็ฟังเสียงอยู่เฮ้ย หัวฮีโร่ทำไมเสียงนี้วะ เสียงนึกมันใช่เครื่องฮีโร่ตัวไหนว่า JO ก็ไม่ใช่เสียงแบบนี้นี่หว่า ลองลุยดี นี่มัน 6HK ชัด คันนี้เป็น 6HK 300 นะครับ ก็เกียร์อีตันนะฮะเกียร์อีตัน แล้วก็ ช่วงล่างก็เป็นของฮีโน่นะครับเดิมๆเลยนี่ทุกคนดูท้ายๆ คันนี้นะครับผมถามมาละ คันนี้เป็นฮีโน่ F17 เฮ้ย F18 นี่พามาดู นี่ FM เนาะ FM 18นะครับที่ ผมดูช่างเดามานะช่างเดาจะบอกว่า F18 เนี่ยคัสซีจะใหญ่กว่า F17 F17 นี่คัสซีจะเล็กกว่าเนาะแต่ว่า F18 นี่คือคัสซีมันจะใหญ่เลยครับ นี่ครับเครื่อง 6HK ครับผมเครื่อง Isuzu แต่ว่า body หัวเก่งกับคัสซีเนี่ยเป็นฮีโน่เนาะ แต่ว่าเครื่องก็เป็น Isuzu นี่ ของแท้ของแท้ คือเสียงเครื่องที่แรกนี่มันแบบมันฟ้องเลยคือ 6HK นี่มันก็จะแบบมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองประมาณนั้น คือน้อยคันครับที่เราจะได้เจอเครื่อง Isuzu เนี่ยใน body ฮีโน่นะครับ โอ้โหแล้วเราก็อยู่ใต้ควันใต้ลมพอดีด้วย อ่ะ โอ้โหบังรอน สวัสดีครับ บังรอนบังรอน สวัสดีพี่ครับ สวัสดีพี่ ครับ สวัสดีครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ยอด อ่ะรถติด ปากทางวัดรถติดครับผม
ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่เรามาทีหลัง
โอ้โหลูกพี่ก๊อฟยังดี